สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการ เพาะเม็ดอะโวคาโด ตอนนี้ก็สั่งมา หนึ่งร้อย เมล็ด นะครับจาก ตาก เพื่อที่จะมาเพาะอยู่ที่ ศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์ครับ เพาะใส่กระบะนะครับ แกลบผสมขุยมะพร้าว นะครับ แล้วก็เอาเม็ดอะโวคาโดใส่ลงไป พอเม็ดอะโวคาโด นะครับแทงยอดออกมาประมาณนี้หรือ ประมาณ สองเซนนะครับเมื่อครบตามกำหนด หรือดูอย่างเงี้ยไหมครับว่ารากเขาลงลึกแล้วนะครับ ดูนะ นี่รากเขาครับ นี่ รากประมาณนี้นะครับ ถ้ายาวกว่านี้มันจะใส่ไม่ได้ นะเพราะว่า รากเขาเดินดีมากถ้าอยู่ใน วัสดุปลูกที่ นะครับโปร่ง เสร็จแล้วก็เอามาลงถุงดำ นะยอดเขาจะพุ่งเร็วดีมากนะครับ เนี่ย หมายถึงกระตุ้นให้รากเขาเดินก่อน เสร็จแล้วก็เอามาลงถุงดำอันนี้ก็ผสม ดินนะครับผสมกับ มะพร้าวสับ เนี่ยทำสูตรเดียวกันหมดเลยครับ อันนี้ก็ ดินผสมแกลบผสมมะพร้าวสับ หาอะไรได้ก็ใช้นั้นครับ เลี้ยงเข้าไปสัก สองเดือน ถ้ายอดเขา ดีแล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มการ เสียบยอดหาพันธุ์ดีมาเสียบ ตอนนี้เลี้ยงก่อน นะครับรอประมาณเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว ก็จะเริ่ม ทำการเสียบยอด นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผู้ที่สนใจ ในการ ปลูกอะโวคาโด นะครับ ไม้ มีประโยชน์นะครับ ปลูกไว้บ้านละต้นสองต้นนะครับ ไว้ทานเอง นะครับ ก็ถ้าเป็นแถวภาคอีสานศรีสะเกษเราก็คงจะเป็น ปีเตอร์สัน บูธเจ็ด นะครับบัคคเนียพวกนี้ พันธุ์พวกนี้น่าจะ ให้ผลผลิตดีในแถบบ้านเรานะครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ